อะไรมีอะไรให้คะ
มีอะไรให้
Merry Christmas ค่ะ อันนี้ก็แบบผ้าพันคอ
โอ้ ย
ฉันเลือกมาให้เจ๊ มีความสุขมากๆนะคะ
thank you
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ฉันเป็นเพียงเธอคนหนึ่งที่อยากดูแลห่วงใยเธอเท่านั้น
กลับวันไหนนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 25 ธันวาคมนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ วันนี้เรียมมีนัดไปเจอกับเพื่อนข้างนอกนะคะ อืม ถ้าเกิดเป็นเทศกาลคริสต์มาสในประเทศไทยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์เรียมไม่แน่ใจนะคะว่ามันขึ้นอยู่ที่ศาสนา หรือว่าแล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่บุคคลนะคะ ที่จะเลือกว่าวันคริสต์มาสช่วงคริสต์มาสจะอยู่กับครอบครัวหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนมากที่เรียมเห็นนะคะในประเทศไทย วันคริสต์มาสนะคะ คนที่นับถือศาสนาพุทธ ก็อาจจะจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ เป็นกลุ่มของศาสนา ต่างประเทศเรียมได้ยินมาว่าเขากลับไปเจอครอบครัวอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะ แต่ประเทศไทยไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ ประเทศไทยจะออกมาจากบ้านไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ช่วงคริสต์มาส โดยเฉพาะคนไทยที่นับถือศาสนาอื่น ที่ไม่ใช่ศาสนาคริสต์นะคะ ก็ออกมาฉลองวันคริสต์มาสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นการออกมาเจอกลุ่มเพื่อนๆนะคะ เสียงดังไหม เสียงรถดังมากเลยเนาะ จะเป็นการออกมาเจอกลุ่มเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาในประเทศไทยช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วคิดถึงที่บ้าน คิดถึงครอบครัวนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย จะได้รับแบบประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ในประเทศไทย เป็นการปาร์ตี้กับเพื่อนๆ แล้วก็คนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงต่างๆ ตามบ้านเรือนนั่งกินข้าวทานอาหารในร้านอาหารนะคะ แล้วคนไทยก็จะถ่ายรูป แล้วก็จะมีแคปชั่นว่า Merry Christmas ถ้าพูดเป็นไทยๆเลยเนี่ยก็จะพูดว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส แต่คนไทยจะพูดน้อยนะคะ ส่วนมากก็จะพูดว่า Merry Christmas เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรียมจะทำบล็อกนี้นะคะ ออกไปดูข้างนอกกันว่า ในวันคริสต์มาสคนไทยทำอะไรบ้าง แล้วก็ก่อนออกไปข้างนอกเรียมต้องเคลียร์งานก่อนนะ สักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรียมทำงานเสร็จก็จะออกไปพาทุกคนออกไปเลยนะคะ
ทริปแม่บ้านค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือเทียนนะคะ
เจ๊กินอะไรบ้างอะ
หืม กินอะไรดี เอาหมูเออ นั่นแหละ ชอบหมูอันนั้นน่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ มันจะมีสามชั้นเนาะ
สังฆทานไม่กินสามชั้นมันก็ไม่อร่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มันหมู แล้วก็มันหมูอันนี้นะคะ
ไม่ค่อยหิวเนาะ
ไม่ค่อยหิว
น้องหมูยังรู้อีกไหม
เอาไปเผื่อเจเฟิร์สด้วย อันนี้จะเป็นตู้แช่เย็นนะใช่ไหม
นะ อันนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ มันหมู
กี่อันสอง
สองสามก็ได้
อันนี้คือเอาไปให้มันเป็นมันนะ ไม่ได้เอาไปกินใช่ไหม
เอาไปกิน
จริงเหรอ
โอเค อันนี้เป็นร้านหมูกระทะนะคะ ที่ตักไปกิน มันจะเขาจะมีถุงมือให้นะคะ
ไปไหนนะ
ถุงมือ ให้ใส่
เอาหมู
มีเห็ดเข็มทองนะคะ
อบออรินจิ
ออรินจิ ออรินจิ อันนี้ก็เห็ดอะไรบางอย่าง เห็ด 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 อันนี้เส้นแก้วนะคะ วุ้นเส้นแก้วมันจะกรอบๆ แล้วก็ข้าวโพดโบโลน่า แล้วก็เนื้อ เนื้อหมักนะคะ เนื้อหมักจะมีหลายรสชาติ
เจ๊เอา ไม่มีแต่สามชั้น
เอาไปจ่ายตังค์นะคะ เอาวุ้นเส้นถุงหนึ่งดีกว่า แล้วก็ เอ้ย มันมีชุดผักแถมไหมคะ หรือว่า อ๋อ โอเค อันนี้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่
แล้วก็ถาด
ร้อยแปดสิบบาทครับเป็นร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมหรือยังคะเนี่ย อะไรมีอะไรให้คะ
มีอะไรให้
Merry Christmas ค่ะ อันนี้ก็แบบผ้าพันคอ
โอ้ ย
ฉันเลือกมาให้เจ มีความสุขมาก
thank you
ๆ นะคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เฟิร์สกูรู้ว่ามึงทำงานหนักกูเอาความสวยความงาม
มาร์ค อุ้ยขอบคุณครับ
เป็นลิปบาล์มกับมาร์กหน้าทองคำกับธรรมชาติ
อุ้ยขอบคุณครับ
นี่คนให้อยู่นี่
อ๋อขอบ
คนให้อยู่นี่ คนให้อยู่
เออ
ขอบคุณนะครับ
นี่
เออ
เออ
เห็นไหมครับ
ทำเป็นวงการบันเทิงไม่ได้
อ่า
เฟกมากเลยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ ล่าสุดก็คือขออนุญาตขอดูผลตรวจ
อืม
ATK นะครับ
ฉันตรวจก่อนมาแล้วจ้าคุณ เออ ไปไปหามาเลยให้กินเจ๊แกบอกว่าแกหิวเนี่ย
หิวข้าว
เออปะ
หรอ
นี่ดูนะคะ เดี๋ยวจะลองเลยนะคะ
นี่ฉันซื้อมาใช่ไหมเออ ที่บ้านมันน่าจะหนาว
อืมหนาวอยู่ประมาณสองสามวัน
อันนี้เช็ดของ
เฮ้ยดี เรามา
เอ้ยมันก็เข้ากับสีเสื้อพอดีเลยนะเจ๊
ใช่
นี่ดีอันนี้เสื้อเมื่อวานนะนี่
ความจริงอะความจริงอันเนี้ยมันเป็นกระโปรง
อาบน้ำยัง
ยัง
ยาวถึงข้างล่างนะ
เออแล้วทำไม
ออกจากบ้านมาแม่บอกว่า ใส่กางเกงก็ได้หรือใส่กระโปรงให้มันยาวกว่านี้
อืม
<laughs> ก็เลยเอากระโปรงสวมเข้าไปอีก
อ๋อ
เฮ้ยน่ารักอะลูกเสือ
เพราะว่าถ้าถ้าโซจูอะมันต้องเป็นแบบอยู่เซเว่นอะเออ
เซเว่น ก็กินก่อนก็ได้เดี๋ยวจะไปซื้อตอนไหน นี่ยังไม่สี่โมงเลย มันเปิดห้าโมงเย็นไม่ใช่หรอ
โอ้ยเจ๊ขอบคุณมาก น่ารักมากดูสิ
Very good มากฉันน่ะบอกแล้วว่า taste แฟชั่นฉันดีมาก
ขอบคุณค่ะ อันนี้เทน้ำน้ำซุปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไฟจะช็อตหรือเปล่าวะเนี่ย
สู้สู้
ไม่กล้าแตะเลยอะ
เรียปัญหาว่าไฟจะช็อตไหม
คุณ ถ้าเกิดเราใช้ช้อนอันเนี้ย ช้อนเหล็กแบบเนี้ย
ไม่เราก็ใส่รองเท้าเราไม่ได้เหยียบพื้นไม่เป็นไร
ไม่เราใส่รองเท้าอยู่แล้ว
เจ๊ลองตัก เจ๊ลองตักคนแรก
ไม่ เจ้าบ้านเป็นใคร เราเหรอ
เจ้าบ้านมา
เฟิร์สสวยจังเลยอ่ะดูสิเนี่ย
เฮ้ยสวยจังเลยอะ
ก็เอา
จริงใจมาก
คือคือ
จริงใจ
ชอบ
จริงใจมาก
มากอ้าว
ฉันชอบสังคมเพื่อนแบบนี้แหละ
ไม่ใช่คือแบบตอนพวกเธอ
ฉันชอบสังคมเพื่อนแบบนี้
ตอนยังไม่เข้ามาทำไมไม่บอกสวยมากว่ะ
ไม่กู
คือถ่ายปุ๊บก็คือแบบสวยมากอะไรอย่างนี้หรอ
กูทำเสร็จแล้วกูก็เลยมองแบบเจ๊ว่านี่ไงที่นางทำไม่รอเราบอกอ๋อเออสวยสวยเราต้องชมนางก่อน
เออ เออ
ก็มันสวยนี่
เพิ่งคุยกันเมื่อกี้นี่ไงว่า อ๋อ นี่ไง
เออ
ที่ตกแต่งไว้รอเราชมห่น่อย
ใช่ ใช
เออ
ก็เลยรอมาไงก็เลยเอ้ยสวยนะ
โต๊ะนู้นเลยโต๊ะนู้นเลย
มันเป็นธงตกแต่งใช่ไหมคุณ
ใช่ใช่ค่ะ
ธงตกแต่ง โอ้โหสีชมพู
เรามีอันนี้อยู่เข้ากับโทน
อันนี้คือหม้อความจริงเป็นหม้อที่อยู่ข้างในหม้อหุงข้าวนะคะ
มอ
เราก็เอามาใช้
ใช่ เจ๊กินน้ำไหมฉันจะรินน้ำให้
เตาไฟฟ้า
เอาอะไร ไหนเฟิร์สแก้วอยู่ไหน
วันนี้เราจะรีวิวหมูกระทะกันนะคะ
หมูกระทะที่ไม่ใช่หมูกระทะหมูกระทะเป็นหม้อต้ม
หมูกระทะ อ๋อหมูกระทะที่ไม่ใช่หมูกระทะ
เออ เออ แต่เป็นหมูกระทะที่เป็นหม้อต้ม
ซื้อ หม้อต้มอืม
เออ
ความจริงเราต้องเอาไปย่าง แต่เราไม่มีเตาย่าง
ใช่
เรามีหม้อ <laughs> โอ้ยโอเค เดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะคะ
น้ำเดือดเพราะว่าเรากดถูกปุ่มแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนแรกตรงนี้อยู่ที่สองร้อยนะคะ กดคำว่าต้มปุ๊บขึ้นมาที่พันหกนะคะ รู้ทันทีว่าทำไมหม้อถึงยังไม่เดือด
ยังไม่เดือดสักที
ใช่ อันนี้ใช้ตะเกียบนะคะ คีบ
เราไม่กล้าใช้ช้อนนะ
คีบ อันนี้คือคีบนะคะ แบบนี้คือเขี่ย เขี่ย คีบหมู ว้าว ลงไปในหม้อ
เฟิร์สมึงต้อง
อันนี้ขี้ปูอัด
มึงต้องออกไปวิ่งข้างนอกไปเจอผู้คน
ลงไป อันนี้คือหมึก หมึกดองเหรอ
หมึกกรอบอะเขาเรียกหมึกกรอบ
หมึกกรอบ หมึกกรอบ หมึกกรอบนะ
อันนี้อันนี้จะเป็นกุ้งแปรรูป
กุ้ง กุ้งปลอมอ่ะ
กุ้งแปรรูปอย่าพูดกุ้งปลอมเออ
กุ้งแปรรูปไม่ใช่กุ้งปลอมนะคะ
ไม่ใช่
กุ้งที่ไม่ใช่กุ้งแต่ทำให้เหมือนกุ้ง
อันเนี้ย อันเนี้ยคอลลาเจนที่เธออยากกินเนี่ยใส่เลยไหม
ใส่เลยค่ะโอ้โห
มันกินยังไงวะ
อันนี้คือมันหมู คือแบบ
มันคีบไม่ได้ มันรื่น
จะได้กินไหมวันนี้ ไม่ อ่าใช้ช้อนตักเลยลงไปเลย
อ่า ไม่สัมผัสหม้อ
ไม่สัมผัสหม้อกลัวไฟช็อต
ในกรุงเทพมันเป็นน้ำจิ้มที่แบบ ไม่อร่อยอ่ะ กินยังไงก็ไม่ใช่น้ำจิ้มหมูกระทะนะ
มันเป็นน้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มขวดหรือเปล่า ที่เขาซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจว่าแบบ
มีทางน้ำจิ้มขวดแล้วก็น้ำจิ้มทำเอง
หรอ ขนาดน้ำจิ้มทำเองก็ยังไม่อร่อยเลยเหรอ
ไม่ฉันว่าไม่มีน้ำจิ้มที่ไหนอร่อยเท่าสารคามหรอก
โอ้
โปรโมทโปรโมท
โปรโมทนะคะ อยากกินน้ำจิ้มหมูกระทะ
ที่มาจากสารคามนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ต้องมาจากมหาสารคามนะคะ อุ๊ย
โต๊ะมันตรง
ย้อนแสง
ต้องมานั่งฝั่งนี้ป่ะ
เออ เราต้องไปนั่งฝั่งโน้นนะ
ย้าย
ยายยายกะว่าจะนั่งกดปุ่มให้นะเนี่ย
ให้อีเจ้าของบ้านมันมาทำ
เออ ให้เจ้าของบ้านดู อันนี้ทิชชู่นะคะ หนึ่งม้วน ถ้าเกิดต้มนานๆมันก็จะเปื่อย เปื่อยก็คือแบบ เปื่อยแบบเนี้ย แบบเนี้ยเรียกเปื่อย <laughs> เปื่อยก็คือจะ จะไม่เป็นก้อนละ
อ่าจะเป็นแผ่นแล้วเนาะ
เปื่อย ใช่ ผักนี่เป็นไงคะ ผักก็เปื่อย
แรงไปไหมเบาไหม
นี่จาน จาน ช้อน แล้วก็ส้อม ตะเกียบ อ่า หนึ่งชุดเลยค่ะ ให้คุณเจ้าของบ้านนะคะ
วีขอบคุณครับ
ยังไม่ได้รินน้ำให้เลยนะ ไปรินเองนะ
เธอต้องเซลฟี่ปะ
ทำตัวตามสบายนะ
เออทำตัวเหมือนบ้านมึงอะเฟิร์ส
อืม
เราก็จะไปถ่ายรูปกันที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์แล้วก็ไปดูก่อนว่าจะไปทำอะไรต่อ
อืม
งดกันค่ะโพฟู
ให้เพื่อนเปิดให้
ธรรมดาถ้าเกิดเพื่อนอยู่กับผู้ชายเพื่อนจะทำยังไงคะ
แกะให้หน่อยเขาเปิดไม่ได้
อยู่กับผู้ชาย
อันนี้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยเฟิร์ส
เปิด อยู่กับผู้ชายเปิดขวดไม่เป็น
อืม
อยู่กับเพื่อน เปิดขวดเป็น
อืม
เออเห็นไหมเนี่ย
แบก อยู่กับเพื่อนแบกกระสอบได้ด้วย
แม่นเห็นบอมาม่วงมาอย่างอยู่กับผู้ชายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เป็น
อ่า จากนั้นอยู่กับเพื่อนก็ทำได้ทุกอย่าง
ทุกวันนี้เขาก็คิดว่ามึงเป็นผัวกูอยู่สารคามนะเฟิร์ส
อืมยืม
บอกไม่ใช่
แล้วคนไทยทำอะไรกันคริสต์มาส
คนไทย
ไปกินฉลองนี่ไง
ก็ฉลอง แต่จริงๆคริส
คือฉลองอะไรของเขาไง
จริง ๆ คริสต์มาสเป็นของต่างชาติใช่ไหม เราก็
อืม
ก็มากิน
กินเป็นฉลองช่วยเขาใช่ไหม
เป็นเป็นฉลองช่วยเขาคริสต์มาส
คือไม่ได้อะไรจากเลย
อ่า ฉลองช่วยเขา แล้วก็ใช่จริงๆวันฮาโลวีนก็มาทำแต่งเป็นผีช่วยเขา
อืม
ยังอยู่คริสต์มาสกันอยู่เลยนะ
จริงจริง
ส่งไปแล้ว
แบบคริสต์มาสที่อื่นเขาที่เขาจัดคริสต์มาสกันจริง ๆ เขาอยู่กับครอบครัวใช่ไหม
ใช่
เรานี่คืออะไร ครอบครัวอยู่ไหนคะ
นี่ไงครอบครัวไง ที่อยู่ด้วยกันนี้คือครอบครัวนะ
อ๋อ คือมานั่งกินกับเพื่อนใช่ไหมคะ
เพื่อนเพื่อนครอบครัว
คืองานหลักของเราก็คือกินนะเนาะที่ที่แบบตอนปีใหม่เป็นไหมอุ้ยเป็นไรอะปีใหม่เป็นไหมที่ถ้าเกิดเขาดาวน์เนี่ยต้องมีของกินนะใช่ไหม
ไม่ว่าจะตรงนั้นด้วย มี
ทุกเทศกาลอ่ะคนไทย
มีของกินทุกเทศกาลแล้วก็จะเป็น
กินแล้วไม่ใช่กินเบาๆนะ
กินหนักมาก
อืม กินแบบกับข้าวอ่ะ กินตั้งแต่เย็นจนถึงเที่ยงคืน มะม่วงแช่อิ่มสี่รส เปรี้ยวหวานมันเค็มกรอบ เปรี้ยวหวานมันเค็มกรอบ อ๋อสี่รส
ครบไหม ได้รสอะไรมาบ้าง
กรอบไม่ใช่รสชาติ
เปรี้ยว หวาน มัน เค็ม เออสี่รสชาติกรอบไม่ได้ กรอบเป็นลักษณะ
เออ อืมกรอบจริง
รสชาติได้ไหม
เค็มเค็มนำ <laughs> เค็มมือเรงหรือเปล่าวะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ไฟเหรอ
ไฟประดับ ไฟกระพริบแพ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 บคุณคุณน่ะ เข้ามาจากคุกกี้รันหรือเปล่าใช่ไหม
เออ ใช่ ร้องให้ร้องเพลงภาษาอังกฤษอันนี้ก็ร้องได้อยู่นะ
เป็นไงครับ วันนี้ ย้อนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
เด็กยุค 90นะต้องมาเดินเที่ยวอะไรแบบนี้
เต้นหน่อยเร็ว
เขาบอกว่าให้ร้องเพลงภาษาอังกฤษ
เสร็จจากนี้เราไปไหนกันต่อครับ
อะไรโกโก้อะไรนะโกโก้ดาร์กเหรอ
ภาพก็จะสั่นมีความสั่นระวังชนนะไปเดิน
รถจอดไว้ไหนนี่รถจอดไว้ตรงนี้นี่
จับตรงตรงไหนวะจับตรงนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปริมคลองสมทวินนะคะ
ออกจากตรงนี้ไปไหนวะ
ออกจากตรงนี้ก็ไปริมคลองสมทวิน
ไม่ใช่ อันนี้ออกออกจากตรงนี้ยังไงอะ
ออกจากตรงนี้นะคะ ก็เดินทะลุไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ข้างหน้าก็จะถึงรถของเรานะคะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
เราตอบถูกคำถามไหม
ฉันผิดเองที่ถามผิดคำตอบ
ออกจากตรงนี้เหรอ นี่เราคุยภาษาอะไรกัน
แปลไทยเป็นไทย
ว้าว สวยมากนะคะ
ฉันน่ะสงสารคนที่นี่อ่ะ คือมันมีที่เดียวที่ให้ถ่ายรูปเว้ย
อืมมันมีแค่ตรงนี้แหละ สารคามนะ
นี่ระวังนะ
ได้ได้ อาจจะตีลังกาลงบันไดตรงนี้แหละ ไปแล้วค่ะ ไปเจอกันที่โกโก้ดาร์กนะคะ
กินตรงนู้นเลยปะตรงไม้เลยปะ
ได้ ตรงริมนู้นก็ได้
มีอันเดียวก็นี่นี่บรรยากาศ
น้องแนะนำอะไรคะ
สวัสดีครับ อะไรนะฮะ
แนะนำอะไรคะ เมนูอะไรคะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดื่มนม เราจะเป็นสายแบบ อ่า สุขภาพสาย healthy
โกโก้เย็นหวาน
เปิดเอาเลยจ้ะ
นมสดปีโป้ปั่น
น้อย
นมสดโอริโอปั่น
ปีโป้
นมสดปีโป้ปั่น
เจฟเฟอร์นี่ต้องกินปีโป้เขารู้
ของฉันเหรอ
เจ๊ความจริงมันขยับออกได้นะเว้ยเก้าอี้อ่ะ
เอาไม่รู้กูก้าวเขา
เออ เนี่ยมันแน่นมากเนี่ย
You first time ไหม
เออ
ก็ไม่มีใครบอกฉัน
เนี่ย
นูมันไม่ได้เชื่อมติดกันนะลูก
หนูไม่รู้ไงคะพ่อ
ไม่ได้เชื่อม ยกสูตรยกสูตร
อะ
เออ อย่างนี้หน่อย ระวังเดี่ยง ระวังเดี่ยง
เดี๋ยวให้
บอสเดี่ยง
เดี๋ยวเขามาส่ง
เดี่ยงคือภาษาอีสานนะคะ
ให้เขามาส่ง
แปลว่ามันกระดก
เมนูแล้วก็ให้ อ้าว อันนี้เพื่อนก็กำลังเลือกเมนูอยู่นะครับ
อะมาร้านแบบนี้ไม่กินโกโก้ของเขาได้ไงเนาะ
ใช่ นี่คือร้านโกโก้ดาร์กนะคะ
จ้า
ขอข้าวก่อนดีกว่า
แต่แต่ตอนนี้อยากกิน
นี่คือร้านโกโก้ดาร์ก
ใช่ อันนี้คือร้านโกโก้ดาร์กแต่ตอนนี้หาส้มตำกิน อยากกิน
ทำไมคะ รู้สึกยังไงถึงอยากกินส้มตำ
อะสั่งเมลมึงจะกินส้มตำอะ
มันบ่ส่วง
อ่าดูดูเอาอะไรส้มตำตำอะไร
อะคุณกินตำอะไร กินตำด้วยกัน
เอาอะ
ฉันไม่ไหวแล้วนะจริงๆอะ
อุ้ยไม่เอาไม่ไม่กินกับข้าวแล้วอะกินแค่น้ำก็พอ
เออเธอสั่งของเธอมากินคนเดียวเลย แต่ว่าพวกฉันน่ะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวคืออะไร
มึง
คือจุกถึงคอ
กูแน่นตั้งแต่ฟูมูลแล้ว
ซับหน้าหน่อย
แต่มันไม่มีคน
พี่อันนี้ตก
อุ้ยอุ้ย thank you มันลื่น
โทษนะครับลูกค้า ค่ะ
อ่าโกโก้เย็นหวานน้อยลูกค้านี่เป็นยี่ห้าเปอร์เซ็นต์หรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่
เออโกโก้เย็นเอา
กินเองมาถามฉันทำไม
ยี่ห้ายี่ห้าก็ได้ค่ะ
ยี่ห้านะคะยี่ห้าเหมือนกันหมดนะครับ นมสดโกโก้ก็ยี่ห้า
ครับยี่ยี่ห้าเหมือน
เท่าไหร่คะ
บาทใช่ไหม
ยี่สิบห้า
ยี่ห้าเขาไม่ตลก
เจ๊หลบได้ไหมฉันจะถ่ายรูปกับเฟิร์สสองคน
นี่ไงให้ให้ไปถ่ายรูปตรงนี้ให้
อ่า ด้านของกลางนี่เป็นปั่นหรือเย็นครับ
เย็นค่ะ
เย็นนะครับ
เขาบอกเขียนไม่รู้ไม่เขียนเขามาเขียนเอง
เออ ใครเขียนนั่นน่ะ
เออ นี่ไง
ฉันก็เขียนตามที่พวกเธอ
เออ
เรียม
สั่งอะไร
เขียนไม่ดูเมนูไงเราเนี่ย
ลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ครับ นี่ไงไปถ่ายตรงนี้ให้เรียม
ไม่ฉันจะถ่ายแบบ อย่างนี้ไงให้มันเห็นตรงเนี้ย
โอ้
มาถ่ายให้ไหม สองคนนี้นี่ฮันนีมูนกันดีจริงๆเลยเนี่ย
นะสี่สิบเด้อ
อะไรเนี่ย โอเคไหม
เออเฟิร์สมึงเหยียบเข้าหน้าเข้ามาใกล้ๆกัน เออ
สองหนึ่งสอง
เดี๋ยว เดี๋ยวเมนูมาเดี๋ยวค่อยให้น้องถ่ายรูปให้เราเนาะ
ก็เป็นสิทธิ์ของฉันเช่นกัน ที่มันจะขอรักเธอ ที่มันจะขอเฝ้ารอ และขอได้ทำตามใจ
อันนี้ดีกว่าน่ารักดี
ฉันนั้นขอรักษา
แต่ก่อน
ถ้าฉันอยู่ต่อได้ไหมอะ
อะไรนะ
ถ้าฉันอยู่ต่อต่อ
ฆ่าเชื้อในท้องไง
ว้าว
อันนี้คือสเปรย์ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะฉีดใส่มือ ไม่น่าจะได้ยินเสียงหรอก นั่งไกลขนาดนี้ คุณไม่กินให้หมดเหรออีกนิดนึงเนี่ย อีกนิดเดียว
อิ่มแล้วอะ กินได้แค่นี้
ส้มตำคุณสั่งอะไรมานะ
ตำปลากรอบ
ตำปลากรอบ อันนี้คือปลากรอบนะคะ
อร่อย
อ่า อร่อย
มีเพียงเรื่องเดียว อยากให้เธอช่วยฉัน ให้ช่วยบอกลาว่าฉันจะอยู่คนเดียว
คิดตังค์เลยเนาะ เอาอะไรอีกไหม
คิดตังค์เลยครับ
คิดตังค์หน่อยค่ะ
ครับเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
ขออนุญาตนะครับอันนี้บิลลูกค้านะครับเดี๋ยวลูกค้าเช็คเมนูดูด้วยนะครับ
นี่กำลังจะกลับแล้วนี่เจเจเช็คบิลอ้าวยังไม่ทันได้กินเสร็จกันเหรอ อ๋อนี่ว่าเกินครึ่งชั่วโมงแล้วนี่
หนึ่งสองสาม
กำลังเก็บตังค์กัน
สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
ไปได้เลี้ยมอยู่น้ำเพชรนี่แหละก็เลี้ยมไปส่ง
มาของเขาเท่าไหร่
ใช่แม่เดี๋ยวเรียนไปส่งอุ้ยเอออันนี้ฉันจ่าย
ได้เลี้ยมมันโชกโชน
อะไรอะไรคือโชคโชน
อ่าโอเคแม่กันแม่บอกว่าเลี้ยมมาส่งเทียนนะเลี้ยมสิกลับผู้เดียวได้เดี๋ยวบอกได้เลี้ยมมันโชกโชน
ไม่ต้องห่วง
ส่งกันจั่งซี้น่ะบ่ส่งกันไปก็ส่งกันมาสามเท่านั้น
รอตังค์ทอนสักครู่นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
ครับ
อ้าวเหรอ
เจ๊เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หมดไปเท่าไหร่
สองร้อยกว่าไม่เป็นไร เพียงเธอคนหนึ่งที่อยากดูแลห่วงใยเธอเท่านั้น
กลับวันไหนนะ
วันที่สอง
ขอแค่เพียงมีใครที่ห่วงใยกัน
วันที่สองไปไหนไหม กลับวันที่สองตอนไหน
ตอนเช้าแหละ
ไม่เคยต้องการสิ่งใด
เดี๋ยวดูปฏิทินกันนะ
ระหว่างรอเงินทอนนะคะ
อืม
ร้องเพลงรอนะ
วันที่สองวันอาทิตย์ฉันกลับ
อยู่ดึกว่ะ
เธอไม่
สอง ลงดึก
ร้องไม่ถูกด้วย
ก็ได้กลับเช้าเหรอ เออ ลงดึก ก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว
งั้นยิบอันนี้รอตังค์ทอนใช่ไหม
ใช่อะ
ใช่ เอาไปเลยก็ได้นะ
ไม่อยู่นี่ก่อน
เท่าไหร่เธอต้องรอก่อนไหมเท่าไหร่
ไม่เดี๋ยวรอก่อน
ก็จะติปเขาเยอะกว่าที่ซื้อไปอะ <laughs> ถ้าเกิดออกไปเลยอะ
เขียนคนรวยวะเขียนคนรวย อันนี้
อันนี้ไปส่งไหมนี่หรือว่ายังไง หรือเราจะแยกเลยหรือยังไง
คุณก็เข้าบ้านคุณเลย
โอเค
จะเข้าไปทำไมมันคนละทางเลย
ฉันบอกแม่ฉันแล้วว่าเดียมมันโชกโชน
โชคโชน
นี่เดี๋ยวเพื่อนก็จะขึ้นบ้านใหม่อยู่เธอก็ต้องมา
แต่ก่อนก็
เรียมขึ้นมาไหน
ต้องบิน
มีนา
มีนาบ่คือดอกเมษาซะเดี๋ยวบ่
โอ๊ย
เลื่อนเพื่อเพื่อน
เลื่อนเลื่อนเพื่อเพื่อนได้ไหมเคยได้ยินโครงการนี้ไหม
เออ
อ่า เลื่อนเพื่อเพื่อนโครงการ
เออ
เลื่อนเพื่อ
เลื่อนเพื่อเพื่อน
เออ
เออ โค กันเรื่องเพื่อ
เอาเป็นว่ารอบที่สองก็ได้ รอบที่สอง
บ้านหลังไหนอะเรียมตรง ตรงไหนที่เรียมมันทำสร้างใหม่วะ
บ้านสวน
สร้างมาอยู่ในสวน
แถวซอยบ้านอัวแหละแถวข้างนั้นแหละ
อันนี้ให้ใครอยู่ เรียมอยู่หรือว่าแม่อยู่
อยู่ใช้ทำงาน
อ๋อ แต่ว่าแม่ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหม
เป็นแบบ
อยู่ที่เดิม พ่ออยู่ที่เดิม
สามารถไปแบบอัดเพลงร้องเพลงเป็นสตูดิโอ
ใช่ทำสตูดิโอ
นี่แหละเร็วๆนี้นะเราจะมีคลิป
ฉันขอฉันขอสักซิงเกิลได้ไหมอะเจ
ได้เพลงอะไรดี
ครับ
ขอซิงเกิลหนึ่งนะ
อะไร
อุ๊ยอันนี้คือตังทอน ขอบคุณค่ะ
ซิงเกิลกะ ตัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้องขอร้องหลายๆ
ได้ตังทอนแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับกันแล้ว
ขอบคุณมากนะที่เรามาเจอกัน
เก็บของนะเจ๊ของยัง
เราจะเจอกันอีกไหม
ทุกเทศกาลนั่นแหละ
เอา เจอสิเราจะ
มึงพูดแบบนี้หมายความว่า
ไม่ใช่
เออ
ยังไง
ไม่ใช่
ถ้ายังไม่มีผัวก่อนก็เจอได้
ไม่ใช่มั้งน่าจะเจอกันจนถึงหกสิบ
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสิคะ สวัสดีสิคะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ไม่มีมารยาทเลย คนไทยไหว้ไหมคะ
อ้าวไหว้ไหมคะไหว้ยังไงคะ
ไหว้ค่ะคนไทย
โอ้โห
สวัสดีครับ